โอ้โหครับ จัดแต่ครับอย่างดังครับพี่น้องโอ้ยเสียสุทัศน์จัดแล้ว อ้าวไกลเบิดครับ ของแท้เลยเหลือมเหลา ตายเรียบร้อยครับกินเบ็ดกบเขา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ พามาเบิ่งรถเกี่ยวเขาอีกแล้วครับเมื่อนี้ครับ คูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ ครับแต่ว่าคันนี้ แหงแต่งเก่าๆครับ ปกติแล้วถ้ารถเจ็ดสิบทั่วไปนี่ครับ ขี่เฟืองสีบข้างต่อเฟืองแบบนี้ครับ สีลงไปในล้อแท็กครับในห้อยล้อรถ แต่ว่าคันนี้ก็ได้แต่งครับเห็นบ่ครับ สีข้างแบบนี้นี่คือข้อดีของการดัดแปลงให้มันดีครับ มันบ่ถึงขนาดครับจนว่าอ่นท้ายครับบ่ได้ขนาดนั้นครับ แต่ว่าเขาสิได้เฟืองครับ ไอ้หน้าที่มีน้ำก็ยังสามารถเอาได้ ปัญญามน้ำแห้งแล้วก็มาอัดได้ปกติครับ นี่คือข้อดีแล้วก็เพิ่นก็แต่งตะแกรงอย่างดีครับรถคันนี้ แต่งใหม่เบิด รถมันเข้าปีที่สามแล้วครับ แกนทางหน้าก็ได้เปลี่ยนใหม่ครับ จักเขาเอิ่นว่าอิหยัง แนว ที่มันควักเขาดูดเขา เป็นสแตนเลสครับแบบบ่พันข้อบัดนี้ แต่แต่ของมาก็มันบ่ทันแต่งนี่มันสิพันข้อครับ เวลาหมอกลงจะจัดมันสิพันเข้าว่า เสียสุทัศน์ครับ ดี ซี เจ็ดสิบ พัด เข้าปีที่สามแหละสภาพยังแจ๋วครับรถคันนี้ เขาเริ่มสิเต็มกระเพาะแล้วครับนี่ให้นี่หน่อยให้เดียวครับ นี่เป็นหน้าของผมเองเขาเอิ้นว่าเขาเหล่าแตกครับ เขาอีเตี้ยเขาเหล่าแตกครับแล้วแต่สิเอิ้นครับ ได้เขาอีนี้ครับ สมกับพระเจ้าว่าเขาเหล่าแตกครับท่านนี่ ตอนนี้เครื่องก็ได้เตือนห้องแล้วครับ เนื่องจากว่ามันสิเต็มกระเพาะแล้วมันก็เตือน เพื่อต้องปล่อยเขาออกครับ ลูกน้องก็ขึ้นไปเทิงรถ ปล่อยเขาออก เขาเอิ้นออกเกอร์ว่าสั่นหรือว่าเกียวดันอีกซื่อหนึ่ง ท่านนี้ได้แต่งเรียบร้อยครับ เพื่อบ่ให้มันพัน แล้วก็มันสิดูดเขาดีกว่ากันเขาว่า ไปแล้วนี่ครับตัวสีฟ้าๆครับข้างหน้าเป็นสแตนเลสครับไม่ขึ้นสนิม เรือม่งม่ง เสียสุทัศน์ครับ นี่เครื่องรถเกี่ยวเครื่องรถไถครับ ต่อไปได้ข่าวว่าสิออกรถแมคโครบัดนี้ <laughs> ผมก็เอารถไถหน่อยครับอีแตกหน่อยครับมาถอยไว้ โอ้กบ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  กบก็มีด้วยครับ กบก็เห็นอยู่ว่างั้น ไปเลยเนาะ เต็นแถวนี้อยู่ว่าหัน นี่ครับสีฟ้าฟ้า เป็นแบบแต่งเรียบร้อย ดูดเขาดีประสันครับ มันสิบ่คือกันกับสีโรงงานเขาเฮ็ดมา
ท่านนี่บ่
อ่า
ว่าข้อสปริงแปดสั้นไปได้นี่ ข้อทองแดงข้อทองแดง
ฮะ
ข้อทั้งแดง
คอทองแดง
อืมเกี่ยวดัน
คอทอง เกียวดันคอทองแดง
ข้อทองแดง
เขาเอิ้นเกียวดันบ่
แม่
อีกชื่อหนึ่งบ้านเขาเอิ้น
เขาเกอร์
ออกบ่
เกิดไหม
ออ่างบ่ออกเกอร์ โอ้ เกียวดัน หรือเอิ้นอีกชื่อหนึ่งคันทั่วไปเขาว่า ออกเกอร์ว่าซั่น ตามที่เจ้าของรถเกียวเพิ่นบอกครับ เกียวดันหรือว่าออกเกอร์ แต่งแล้วเรียบร้อยครับ บูงานได้ตลอด นี่พัดลม เป่าเจ้าของครับ อยู่กับเครื่องบนมือบนเว้นมันห่อน อ้าวห้องอีกแล้วพี่น้องเต็มอีกแล้วครับ เขามันงามครับเป็นเขามีเตี้ย เต็มกระพอไว้ครับ อ้าวเดียวก็ห้องอีกแล้ว แล้วเราเบิ่งผลงาน นี่ครับรถคุณภาพเพิ่นครับ บ่แม่นว่าแต่งแล้วเขาออกมาสิบ่ดีครับนี่ครับเอาแต่เม็ดตึงๆต่อเฟืองบ่มีหลงเหลือเลยครับนี่ ของแท้ครับมาตรฐานครับ
เอาดีหลาย
เอ้ย สุดยอด นี่ครับนี่ตามเสือเพิ่นเลยข้างหลังนี่ครับน้องแทน รถไถรถเกี่ยวซิ่งโอ้นี่ครับเบอร์โทรครับประมาณนี้นะครับศูนย์ หก ห้า สอง เก้า หก สี่ สี่ เจ็ด เก้าครับ เสียสุทัศน์ จัดเองงานนี้ เอินใส่บริการใดครับ
เจนชัดเจน
อ่า
ย่างแต่ยังวันนี้
<laughs> อ่า ยังแต่รถยังแต่รถแมคโคร
โคตรเท่นี่ เกี่ยวสิ่งมันว่ะ
ว่า เออยังรถแมคโครซิ่งบานนี้ <laughs> อู้แดดแห้งครับ
แต่โคก็มีแล้วอยู่เฮือนสามคันของลูกชาย
มีอะไรแม่นบ่ โอ้มี <laughs> มันรับงานบ่ทันได้
ยังไม่ได้มากันเห็นกับลูกแน่เด้นี่
เออ อ่าเบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ใกล้สีแล้วแล้วครับ เหลืออยู่สองไฮหน่อยๆสุดท้ายครับ ประมาณ บ่ถึงงานครับ กว้างประมาณสิบเมตรยาวยาวประมาณสิบห้าเมตร ประมาณครึ่งงาน จวดจาดขนาดเลย อ้าว ห้องแล้วครับพี่น้อง บ่ไหวแล้ว โอ้ อืด อิหยังเหรอครับพี่น้องแนวนี้ โอ้ย ของแท้เลยเหลือมเหลา ตายเรียบร้อยครับกินเบ็ดกบเขา กินกบแต่ว่ากบก็กินเบ็ดอีกทีหนึ่งครับ สุดท้ายไปบ่รอด เอา บรรยากาศครับมารถเกี่ยวเต็มครับตอนนี้ ตอนได้เปิดออกก่อนจะเข้าครับสุดท้ายแล้ว ปีนี้ก็ถือว่าได้เขาอยู่ครับเขางามดีครับ เป็น <coughs> เขาเหล่าแตกครับหรือว่าเขาอีเตียครับ ธรรมดาแถวนี้สุดเทือผมสิใส่เป็นเขากลางเขาเจ้าครับข้าวมะลิ ข้าวหอมมะลิ ประมาณนี้ครับแต่ว่าปีนี้ลองเปลี่ยนเบิ่งเอาไปใส่หมองใหม่ เอาเขาเหล่าแตกเขาดอครับมาใส่นี่นี่ครับเลยได้เกี่ยวก้อนหมูครับ ออมขางออมแมวเขาเจ้าก็กำลังสอดครับ ยังบ่ทันกลมอยู่ครับ โอ้ หมุนโตแบบ คล่องแคล่วครับ อ้าว และแล้ว รอบสุดท้ายก็มาถึงครับพี่น้อง เจ้าของรถเพิ่นว่ามีทีเด็ดครับ จักเป็นเพิ่นเฮ็ดหยังให้เบิ่งจักบาท อันนี้ผมก็บ่จักคือกันครับ โอ้โหครับ จัดแต่ครับอย่างดังครับพี่น้องโอ้ยเสียสุทัศน์จัดแล้ว สุดยอดครับ โอ้ตกใจเบิดครับ